ทุกอย่างฉันเกิดมา ฉันรู้ว่าฉันต้องมาใช้กรรม การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดี การเกิดมาเป็นมนุษย์ ฟ้าเพิ่นให้เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบุญเด้ เพิ่นบ่ได้ให้มาสร้างกรรม แต่พวกเฮาเลือกจะมาสร้างกรรม เพิ่นให้เฮามาสร้างบุญ เพื่อจะไปนิพพาน แต่พวกเฮาเลือกจะมาสร้างกรรม กรรมนี่ก็คือต้องรับเอา เพราะว่าไผสร้างกรรมใดไว้ก็ต้องรับเอา จากฉันเคยเล่นการพนัน กินเหล้า แล้วก็เล่นทุกอย่างที่เคยเล่น แต่ฉันก็หยุดเล่น เพราะหยัง ฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันอยากทำดี ฉันสร้างบุญ เพื่อเวลาไปจากโลกนี้ ฉันต้องไปเอาบุญกุศลไปนำ เป็นหยังฉันต้องซ่อยคน เพราะว่าฉันก็อยากเอาบุญกุศลติดตามตัว เวลาไป เวลาจากโลกนี้ไป แต่มนุษย์ทุกมื้อนี้ไม่ใช่แบบนั้น อันใดคว้าได้คว้าเอา อันใดโกงได้โกงเอา โลกถึงเปลี่ยนแปลงไง แต่คนก็บ่ฮู้ว่าโลกเปลี่ยนแปลงเพราะหยัง เพราะแบบนี้ล่ะ มนุษย์เฮาถ้าคิดดีทำดี ชีวิตเฮาก็จะเปลี่ยนแปลง จากที่เฮาบ่เคยมี เฮาก็มี เพราะว่าเฮาเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยตนเอง บ่มีไผมาเปลี่ยนชีวิตให้เฮาเด้ จะบอกให้เด้อ เฮาต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเฮาเอง มีความเมตตากรุณา ให้ทาน มันจะให้เล็กให้น้อยก็ยังดี ดีกว่าบ่ให้ มือเฮานี่ถ้ากำไว้มันเจ็บ ถ้ากำนานๆ แฮ่งเจ็บ เพราะว่าเฮาหาได้แล้วเฮาบ่แบ่งปัน ถ้าเฮาแบ่งปัน เฮาสิบ่เจ็บเลยมือนี่ เฮาก็ต้องแบนำ ได้มาเฮาแบนำ ได้มาเฮาแบนำ คนบ่คิดจั่งซั้น แฮ่งรวยแฮ่งขี้ถี่ แฮ่งขี้เหนียว แฮ่งรวยแฮ่งอยากรวย รวยแบบใดก็ได้ โกงคนก็ได้ แนวใดที่เฮ็ดได้ คิดว่าจะรวย เอาเบิด ถ้ารวยด้วยคุณหามาแบบบริสุทธิ์ก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าคุณรวยด้วยเอาเปรียบคนอื่น ด้วยอย่างอื่น คุณก็เตรียมตัวไว้โลด นรกเปิดตลอดจ้ะ